สวัสดีครับ Talk สภาสัปดาห์นี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็มีประเด็นร้อนแรงสองเรื่องด้วยกันนะครับ โดยเป็นสองเรื่องที่เชื่อมต่อกันนะครับ แล้วก็เป็นสองปรากฏการณ์ที่น่าสนใจติดตาม แล้วก็เป็นนัยยะทางการเมือง พอสมควรเลย โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาจารย์วิษณุในการที่จะเข้ามาเหมือนเข้ามาเป็นตัวช่วยให้กับคุณเศรษฐาหรือเปล่า แล้วก็อีกคนหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีที่อัยการมีคำสั่งฟ้องนะครับ ส่งฟ้องคุณทักษิณทั้งสองคดี ซึ่งสองเรื่องนี้แหละเป็นปรากฏการณ์ที่บอกว่ามันน่าจะเป็นนัยยะทางการเมืองถัดจากนี้ต่อไปอย่างน่าสนใจนะครับ
ครับ ก็เอาประเด็นแรกก่อนดีกว่า เอาเรื่องของอาจารย์วิษณุเครืองามก่อน กรณีอาจารย์วิษณุเครืองามเนี่ยก็ค่อนข้างเกินความคาดหมายอ่ะ ผมไม่คิดว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มีคุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยจะเลือกที่จะไปใช้บริการอาจารย์วิษณุเครืองาม มือกฎหมายประจำบ้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเอากลับมาใช้งานอีกรอบหนึ่งคือไม่ใช่ผมไม่ได้ดูถูกหรือผมปรามาสฝีไม้ลายมืออาจารย์วิษณุฝีไม้ลายมือเนี่ยผมยอมรับนับถือเลยว่าเป็นชั้นครูชั้นอ๋องชั้นเทพชั้นเซียนเป็นมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับเนี้ยไม่ปฏิเสธเรื่องความสามารถแต่ในภาพลักษณ์อ่ะผมมองว่าเออในเมื่อรัฐบาลพรรคเพื่อไทยบอกว่าตัวเองเป็นพรรคที่มาจากการเลือกตั้งเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเต็มขั้นเดิมทีการอ่ะตระบัดสัตย์จับมือกับพรรคของสองลุงเนี่ยมันก็เสียรังวัดไปพอสมควรแล้วนะ
ใช่มีลุงไม่มีเรานะ
อ่าอะไรต่างๆเนี่ยแล้วตอนหลังเนี่ยมาใช้บริการคนของลุงอ่ะคนที่เป็นมือเป็นไม้ต้องไม่ลืมว่าอาจารย์วิษณุเครืองามเนี่ยให้คำปรึกษาชี้แนะช่องทางทางกฎหมายพลเอกประยุทธ์เนี่ยรอดคดีศาลรัฐธรรมนูญสี่รอบนะในช่วงเก้าปีตั้งแต่เป็นรัฐบาลคสช.มาถึงเป็นรัฐบาลจากการเลือกตั้งอะไรต่างๆเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จเก้าปีสิบปีเนี่ยอาจารย์วิษณุชี้ช่องทางแนะแนวทางหรือแม้กระทั่งอาจจะทำหน้าที่เป็นทนายส่วนตัวในการแก้ต่างศาลรัฐธรรมนูญสี่รอบอ่ะไม่ว่าจะคดีถวายสัตย์คดีบ้านหลวงอ่ะคดีว่าการเป็นหัวหน้าคสช.เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือเปล่าเป็นนายกขาดคุณสมบัตินายกหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งการเป็นนายกเกินแปดปีเนี่ยก็เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในคำแนะนำของอาจารย์วิษณุเครืองามทั้งนั้นพลเอกประยุทธ์อยู่ได้ตลอดรอดฝั่งเนี่ยก็เพราะอาจารย์วิษณุเครืองามแล้วอยู่ดีๆพรรคเพื่อไทยเนี่ยซึ่งก็อุดมไปด้วยนักกฎหมายนักสู้ทางประชาธิปไตยเนี่ยและอยู่ดีๆกลับไปเอา อาจารย์วิษณุมาช่วยงานเนี่ย
อืม
มันน่าสนใจไงมันมัน
อืม
ยังไงคือมันค่อนข้างแปลกอ่ะ
อืม
จะบอกว่าเพื่อไทยไม่มีนักกฎหมายชั้นดีแล้วเหรอ
อืม อืม
ก็ไม่ใช่ไงมีคุณชัยเกษมนิติสิริ
อืม
มีอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิน
อ่า
อ่ะอย่างเนี้ยก็เป็นมือกฎหมายระดับมือ
ระดับอาจารย์
ระดับอาจารย์
อืม
มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศอ่ะอาจจะไม่ถึงขั้นชั้นครูแบบ
อืม อืม
อาจารย์วิษณุแต่ก็เออแต่ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆณเวลานี้
อืมแล้วก็แถมยังมีมือกฎหมายที่เป็นทนายด้วยนะ
ทนายอ่ะ
ทนายถุงขนมใช่ไหม
อ่าอันนั้นทนายตัดไปอันนั้นอันนั้นมันเป็นประเด็นที่ทำให้คุณเศรษฐาอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่กรณีทนายก็คือคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยปล่อยไปแต่การกลับมาของอาจารย์วิษณุ
เออ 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 อ่า อืม อืม
มาในฐานะที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
อืม
มันเป็น ตำแหน่งที่ปรึกษาที่ค่อนข้างใหญ่ มันมีอำนาจกลั่นกรองตัวนโยบายหรือว่าวาระการประชุมครม.
อืม อืม
ก่อนเข้าครม.เนี่ยอาจารย์วิษณุเห็นหมด
อืม
อะไรเข้าได้เข้าไม่ได้เนี่ย
อืม อืม
มันมีอำนาจค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
นอกเหนือจากมาช่วยงาน ด้านกฎหมาย
อืม
ที่คุณเศรษฐาพูดก่อนก่อนที่จะเดินทางไปฮ่องกงสัปดาห์นี้บอกว่าเอามาช่วยเฉพาะด้าน
ใช่ อืม
อาจารย์วิษณุเก่งด้านกฎหมายก็การการบริหารราชการแผ่นดินก็เอามาช่วยเฉพาะด้าน
อืม อืม
แต่ถ้ามองไปที่ตำแหน่ง
อืม
ที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการครม.เนี่ย
อืม
อันนี้ชัดเจน
อืม
เอามาครอบเลขาธิการครม.อีกทีหนึ่ง
อืม
กลั่นกรองทุกวาระทุกเรื่องที่จะเข้าครม.
อืม อืม
เอาสิทีนี้ ถ้าอาจารย์วิษณุบอกว่าไม่
อืม
ไม่ว่านโยบายพรรคไหนก็เข้าไม่ได้
อืม
นโยบายไหนที่เคยขัดกับ นโยบายของลุงตู่รัฐบาลลุงตู่เคยทำไว้เนี่ยถามว่าต่อไปนี้จะมารื้อเนี่ยอ่ะต้องผ่านอาจารย์วิษณุก่อน
อืม อืม
มันจะไหวไหมอ่ะ
อืม
แบบนี้อันเนี้ยมันก็เลยเกิดภาพซ้อนกันว่าการเข้ามาของอาจารย์วิษณุนะ มาช่วยคุณเศรษฐาแค่คนเดียว
อืม
แต่ไม่ได้ช่วยในเรื่องของรัฐบาลหรือเปล่าเพราะรัฐบาลเนี่ยมันจะไปไปรื้อไปอะไรยกเลิกในสิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กับอาจารย์วิษณุเคยทำไว้เนี่ย
อืม อืม อืม
มันจะได้เหรอ
อืม
เข้ามารอบใหม่มารื้อของเก่า
เพราะแน่นอนว่าก็คงไม่ไปบอกว่าสิ่งที่ทำมาไม่ถูก
ผิดอ่า
อ่าใช่ไหม
ใครจะไปบอกว่าสิ่งที่ตัวเองนั่ง
อืม เพราะตัวเองอยู่ด้วย
นั่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายมาสิบปีเนี่ย
อ่า อืม อืม
จะอยู่ดีๆจะมาบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องรื้อใหม่เนี่ย
อืม
เออมันเป็นไปได้ยากอะ
แต่แต่แต่ก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่ารัฐบาลเศรษฐาเนี่ยปรากฏว่าเขารั่วเยอะนะรั่วกับเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเยอะเหมือนกันหลุดเยอะ
ก็ ไอ ถามว่ารั่วเยอะไหมเนี่ย
อืม
ผมมองว่ารั่วเยอะแต่ที่รั่วเยอะเนี่ยมันไม่ได้รั่วที่ตัวบุคคลไง
อืม อืม
มันไม่ได้รั่วที่ตัวบุคคลบุคลากรด้านกฎหมายของพรรค
อืม
แต่มันรั่วเพราะตัวบุคคล
อืม
ตัวบุคคลที่มีอิทธิพลเหนือพรรคเหนือนายกอยู่หรือเปล่าไง
อืม อืม
เป็นคำขอของพี่ที่น้องไม่อาจปฏิเสธได้อะไรแบบเนี้ย
อืม
มันเลยทำให้รั่วหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าแม้กระเอ่อแล้วก็หัวใจของของเรื่องเนี่ยหัวใจของฝ่ายบริหารเนี่ยมันผ่านกระบวนการของเอ่อสำนักเลขาตรงนี้มาพอสมควรหลายเรื่องนะที่หลุดหลุดมาแล้วแล้วแล้วกลายเป็นว่าย้อนไปย้อนมาอย่างดิจิตอล
ครับ
แม้กระทั่งเรื่องตั้งคนใช่ไหม
อ่า
คอรมอก็เหมือนกันอันนี้ก็หลุดออกมาคุณสมบัตินู่นนี่นั่น
ใช่ ไม่คือเอาจริง ๆ นะสำนักเลขาธิการครมเนี่ยผมว่าเขาทำงานเต็มที่แหละ
อืม
แต่ถ้าในเมื่อนายสั่งมาน่ะ
อืม
คุณขวางได้ไหมอ่ะคุณเป็นข้าราชการประจำอ่ะข้าราชการประจำคุณเศรษฐามาพูดคำประโยคนึงที่บอกว่าอะไรนะ ขัดข้องเรื่องกฎหมาย แก้กฎหมาย
อืมอืม
ติดขัดที่คนย้ายมันออกไป
อืมอืม
ย้ายคนนั้นออกไปอ้าวแล้วถามว่าถ้ากรณีแบบเนี้ยรัฐบาลต้องการมาแบบเนี้ยครมหน้าตามาเป็นแบบเนี้ย
ใช่ อืม
ถามว่าสำนักงานเลขาธิการครมเนี่ยจะขวางได้ไหม
นั่นแหละ
ถ้าตรวจสอบเสร็จ
อาจารย์วิษณุมาก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นดูเหมือนจะทำให้แน่นขึ้น แต่อีกส่วนหนึ่งก็เหมือนกับดูมาคุมนะ
ก็
ดูมาคุมดูมา control นะ
ก็นั่นแหละแน่นอาจจะมีความละเอียดมีความรัดกุมในเรื่องข้อกฎหมายมากขึ้น
อืม อืม อืม
แต่ที่คุณศักดาบอกว่ามาคุมเออก็น่าสนใจเหมือนที่ผมบอกอ่ะทุกวาระทุกอะไรต่างๆอาจารย์วิษณุต้องผ่านมือก่อน
อืม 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 อืม
อันไหนที่อ่ะมาเป็นลบกับรัฐบาลชุดที่แล้ว
อืม
อ่ะหรือว่าเป็นลบกับอะไรสิ่งที่เคยทำมา
อืม
อ่ะไปกระทบกับอะไรที่เคยทำมามติต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็ไม่สามารถที่จะมายกเลิกได้
อืมอย่างอย่างถ้าอาจารย์วิษณุอยู่เนี่ย แบบแนวแบบคุณวิชิตเนี่ยไม่มีทางผ่านอะ
ไม่มีทางผ่าน
อ่า
อ่ะ
ใช่ไหม
เอาง่ายๆ
อืม
นโยบายกัญชาเนี่ย
อืม
อาจารย์วิษณุทำมาสิบปีกว่าจะผลักดันให้มันเป็น
อืม อืม
กัญชาทางการแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่กัญชาถูกกฎหมาย
อืม
ที่มันแพร่สะพัดอยู่จนถึงทุกวันนี้นะอ่ะก็ต้องบอกว่าถ้าอาจารย์วิษณุเป็นคนทำกลั่นกรองถูกต้องและถามที่ตอนณตอนเนี้ย
อืม อืม
จะรื้อกลับไปเป็น
อืม
ยาเสพติดเนี่ย
อืม
มีผลกระทบอะไรกับอาจารย์วิษณุไหม
อืมอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ก็
เพราะว่าทางนี้ก็จะเอาใจเอาใจเอาใจอีกประชาชนใช่ไหม
ครับ
บอกว่าเนี่ยฉันจะรื้ออันนี้
อ่า
นะภูมิใจไทยก็อีหลักอีเหลืออยู่เหมือนกันอ่า
ใช่แต่นั่นแหละคือถ้าย้อนกลับไปอ้าวจะไปรื้อมตินี้อะไรต่างๆ
อืม
ตอนนั้นอาจารย์วิษณุนั่งอยู่
อืม
แสดงว่าอาจารย์วิษณุก็ดูมารัดกุมรอบคอบหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่ามันสามารถทำได้
อืม อืม
ไม่มีความเขาเรียกว่าอะไรจะมาเอาผิดย้อนหลังกับครมกับมติครมที่ทำไม่ได้
อืม อืม
อ่ะอันนี้ก็คือการที่ส่วนหนึ่งที่บอกว่ามาคุมอยู่
อืม
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
อืม
แต่ในในส่วนที่ว่าอ่ะหลังจากนี้เนี่ย คดีของคุณเศรษฐาเนี่ย
อืม
ที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเอาไว้เนี่ยให้ชี้แจงภายใน
อืม
สิบห้า วัน ซึ่งจะมีผลครบ สิบห้า วัน
อืม
ในอีกสัปดาห์ถัดไปเนี่ย
อืม
การได้อาจารย์วิษณุเครืองามมาช่วยเนี่ย
อืม
มาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันจะมีเป็นบวกหรือเป็นลบมากกว่า ตรงนั้นมากกว่า
อ่า
จากมองเรื่องภาพรวมดูช่วยรัฐบาล
อืม
อันนี้ช่วยตัวนายกเนี่ย
อืมจะช่วยได้หรือเปล่าเพราะว่า
ต้องไม่ลืมนะ
ทำไปแล้ว
อาจารย์วิษณุเครืองามเนี่ยได้รับฉายาตอนช่วยลุงตู่เนี่ย
อืม อืม
คือบิดาแห่งข้อยกเว้นนะ
อืมอภินิหารทางกฎหมาย
นั่นแหละบิดาแห่งข้อยกเว้น
เออ
อภินิหารทางกฎหมาย
อืม
คำเหล่านี้มันจะกลับมาช่วยคุณเศรษฐาได้ไหม
อืม
อันเนี้ยเป็นเป็นประโยคคำถาม
อืม
ถ้าช่วยได้เนี่ยอืมก็ถือว่าการการพลีชีพในการดึงอาจารย์วิษณุกลับมาช่วยเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จถ้ารอดคดีนี้ได้
อืม
ส่วนคดีอื่นๆ ผมไม่ขอพูดถึงนะ
อืม
ที่คดีอื่นๆที่จ่อคิวอยู่อะ
อ่า
ทั้ง หนึ่งห้าเจ็ด เรื่องแต่งตั้งผบตร
อืม
ทั้ง หนึ่งห้าเจ็ด ที่ไปเอา
บิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊กออกจากราชการ อันนี้
อืม
มันมาทีหลังค่อยว่ากันเอาคดีกรณีคุณพิชิตเนี่ยให้รอดก่อน
อืม อืม
ถ้าอาจารย์วิษณุช่วยได้ หลังจากนี้
อืม
จะไหวหรือเปล่า หลังจากนี้คดีอื่นๆเนี่ยหรือว่าจะจะมี
อืม อืม
จะมีฉายาใหม่มาให้อาจารย์วิษณุอีก
อืม
อันนี้หนึ่งประเด็น
อืมใช่ ก็อันนี้เรื่องของอาจารย์วิษณุหนึ่งแล้วนะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เหมือนกัน แล้วน่าจะเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันด้วยเหมือนกัน
ก็
คุณทักษิณ
คุณทักษิณนี่
อืม
อืมจะบอกว่ายังไงล่ะ ก่อนหน้านี้คุณทักษิณเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้
อืม อืม
อืมก็เดินทางเยอะพอสมควรแหละ
อืม
อืมแล้วก็มาแจ้งว่าติดโควิดก่อน
อืม
วันนัดฟังคำสั่งของอัยการสูงสุดเนี่ย
อืม
ก็พอรับได้เดินทางเยอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สัปดาห์ช่วงสุดสัปดาห์ก่อนก็ไปโคราชมา
อืม
ไปงานศพ ไปไหว้ย่าโม
อืม
อืมเจอผู้คนมากมายอ่าก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าติดโควิดอันนี้ไม่ไม่เถียงไม่คือรับได้กับข้ออ้างข้ออ้างนี้
อืม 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 อืม
แต่นั่นแหละ พอคดีสั่งฟ้องขึ้นมาทั้งในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
อืม
และก็พรบคอมพิวเตอร์เนี่ย
อืม
แล้วก็กำหนดวันออกมาคือวันที่ สิบแปด มิถุนา
อืม
คุณทักษิณจะต้องไปปรากฏตัวนำตัวไปสู่กระบวนการ
อืม ขั้นตอนสั่ง
ขั้นตอนของศาลสั่งฟ้องเนี่ยอืมอันเนี้ยมันค่อนข้างชัดเจนไง
อืม อืม อืม
ผมอะเอะใจอย่างหนึ่งว่า คุณทักษิณอยู่ในระหว่างพักโทษคุณศักดา
อืม
เงื่อนไขเรื่องของการพักโทษเนี่ย
อืม
มันมีเงื่อนไขที่สามว่าถ้าไปกระทำให้เกิดความเสื่อมเสีย
อืม
หรือกระทำผิดทางอาญาเพิ่มเนี่ย
อืม
กระบวนการพักโทษเนี่ยมันถือว่าเป็นการสิ้นสุดนะ ต้องกลับสู่เรือนจำนะ
อืม อืม
กรณีของคุณทักษิณพอถูกสั่งฟ้องแบบนี้มันเข้าข่ายเงื่อนไขข้อที่สามนี้หรือเปล่า
อืม อืม
คือถ้าเข้าเงื่อนไขปุ๊บเนี่ยคุณทักษิณต้องกลับเรือนจำ แต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไข คุณทักษิณก็ไปศาลวันที่สิบแปดแล้วก็ไปขอประกันตัว ถ้าขอประกันตัวได้ ก็อยู่ข้างนอกเหมือนเดิม แต่ถ้าขอประกันตัวไม่ได้ ส่งกลับเข้าเรือนจำ จะกลับชั้นสิบสี่อีกไหม สภาพร่างกายคุณทักษิณที่บอกว่าเกือบจะเป็นผัก ถึงได้รับการพักโทษ แต่พอออกมาจาก การพักโทษปุ๊บเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปเชียงใหม่สองรอบไปภูเก็ตไปโคราช ไป เดินสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ย สภาพร่างกายนั้นมันใช้ไม่ได้แล้วนะถ้าหลังจากนี้
ข้ออ้างจะตรงนั้นไม่ได้แล้ว
จะไปใช้ข้ออ้างนั้นกลับไปอยู่ชั้นสิบสี่นี่ไม่ได้แล้วนะ
หรือเขาอาจจะ อย่างนี้เหมือนกับ เหมือนวันวันนี้เอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนที่อ้างโควิดหรือเปล่าว่าอยู่ๆเป็นอะไรขึ้นมา
ถ้าอ้างโควิดอีกก็เดี๋ยวก็ต้องไปเป็นระบบหายใจเหรอเหมือนตอนแรกที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเหรอเมื่อตอนยี่สิบสองสิงหาเหรอ อยู่ดีๆความดันขึ้น
อยู่อยู่ดีๆก็อะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยหนักขึ้นมาอะไร
ป่วยหนักอาการเรื่องของทางทางปอดอะไรแบบนี้เหรอ
อยู่ดีๆก็ป่วยเพราะว่าเคยป่วยโควิดมาแล้วนี่ใช่ไหม
ก็นี่ป่วยโควิดอีกเหมือนเดิมก็นั่นแหละอาการลงปอดอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวจะลงปอดอีกอ่ะแล้วก็บอกว่าไม่ไหวอะไรเงี้ย
อันนั้นก็น่าคิดแต่แต่ในประเด็นเนี้ยผมมองว่า มันเป็นนัยยะทางการเมืองอ่ะ คุณทักษิณออกมาได้รับการพักโทษออกมาตอนแรกบอกว่าอะไรนะ จะมาอยู่
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลาน แต่นี่คุณทักษิณมาทำการเมืองเต็มตัวนะ ลงพื้นที่
ลงพื้นที่แล้วก็แถมไปเหมือนกับร่วมประชุมด้วยนะของพรรคอ่ะไปอยู่ใน conference
conference ของพรรค อ่าไปพบปะพูดคุย
แล้วแถม
สสแกนนำรัฐมนตรีส่งสัญญาณปรับครมหลักฐานมันชัดไงว่าไม่ได้เลี้ยงหลานอย่างเดียวไง
แถมไปไปเจอบ้านยงบ้านใหญ่อะไรของเขาเนี่ย
อันนั้นตลอดระยะเวลาในการที่ได้รับการพักโทษมาสามเดือนกว่าๆเกือบสี่เดือนเนี่ย มันก็ก็อยู่ในสภาพแบบนี้
จริงๆสัปดาห์ที่แล้วนะสัปดาห์ที่แล้วก็มีสัญญาณมาจาก เคสของคุณเศรษฐากับคุณพิชิตแล้วนะ
ครับ
เหมือนกับว่าสัญญาณว่าเหมือนกับปรามปรามให้หยุด แต่ปรากฏว่า
ไม่หยุด
ไปปากแจ๋วแถว แถวโคราชใช่ไหม
คือไปโคราชอันนั้นคือมันเป็นความจำเป็นที่คุณทักษิณต้องไป ไปในเรื่องของ งานศพ กรณีไปงานศพก็เหมือนกรณีของคุณพ่อคุณจาตุรนต์คุณศักดาจำได้ไหมช่วงนั้นพักโทษออกมาใหม่ๆคุณทักษิณก็ไปงานศพคุณพ่อของคุณจาตุรนต์ที่ฉะเชิงเทรา แต่ไปรอบนั้น ไม่ได้มีการนัดพบ
แกนนำ
พูดคุยแกนนำรัฐบาลรัฐมนตรีรัฐมนตรีอะไรต่างๆไม่มีการพูดคุยอะไรขนาดนั้น
อืม อืม อืม
แต่ไปงานศพที่โคราชรอบนี้
อืม
มันผิดกัน
อืม
ก่อนไปถึงเนี่ยไปไปถึงโคราชปุ๊บ
อืม
สิบเอ็ดโมงพบปะรัฐมนตรีเนี่ยอ่ะนำโดยคุณประเสริฐจันทรรวงทองคุณสุดาวันคุณเกรียงกันตินันคุณสุทินคลังแสง
อืม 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 อืม
แล้วก็สสแกนนำภาคภาคอีสานเนี่ย
อืม
ร่วมสามสิบคนนะ
อืม
อันนั้นภาพชัดพอหลังจากนั้นไปร่วมงานศพเสร็จ ไปลานย่าโมสสมาต้อนรับอีกเพียบอ่ะ
อืม อืม
มันไปกันใหญ่ไงมันไม่ใช่ว่าไปงานศพอย่างเดียวมันไปทำการเมืองทำพื้นที่ด้วย
อืม อืมกลายเป็นเหมือนกับว่า มีมีคนพูดทำนองเหมือนก็เป็น อะไรนะแสงอาทิตย์เป็นบารมีเป็นอะไรของเขานั่นนะอืม
ใช่ใช่นั่นแหละไปเป็นคนบางคนก็บอกกันว่าการไป
อืม
ทำพื้นที่ของคุณทักษิณเนี่ย
อืม
เหมือนเหมือนกับเป็นการไป
อืม
ไปดึงเรตติ้ง
อืม
ให้เพื่อไทยพลิกกลับมาเอาชนะก้าวไกล
ใช่แต่ว่า
ที่ก้าวไกลกระแสกำลังดีๆอยู่
แต่ว่าเรตติ้งก็ไม่ขึ้นเพราะว่าโพลของเอ่อปกเกล้าออกมาก็ยังยังเหมือนเดิม
อันนั้นเขาอาจจะสำรวจไว้ก่อนที่คุณทักษิณไปโคราชแล้วไง
อืม อืม อืม
แต่ที่ทีเนี้ย หลังจากเนี้ยเราต้องมาดูกันว่าเออพอคุณทักษิณลงพื้นที่ทีๆเนี่ย
อืม
เพื่อไทยคะแนนจะกระเตื้องจริงไหม
อืมแต่ว่าเหตุการณ์ครั้ง <coughs> เหตุการณ์ที่โคราชเนี่ยการบอกว่ารู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังสี่สิบสวก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
ครับ อืม
นั่นแหละเป็นอีกส่วนบอกว่าไม่ไม่หยุดไงไม่หยุดตามที่ว่ามีสัญญาณออกมาอืม
สัญญาณออกมาอืม
มันก็เลยมาถึงเมื่อสัปดาห์นี้แหละใช่ไหม
ครับมาถึงโดนสั่งฟ้อง
โดนหนึ่งสองอะไรนะ
ฮะทีนี้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมอยากลามไปอีกนิดนึง
อืม อืม
กรณีหนึ่งหนึ่งสองถ้าไม่ได้ประกันตัวเนี่ย
อืม
มันต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วมันจะกลายเป็นแบบกรณีของ
อืม
บุ้งทะลุวังไหม
อืม
ด้วยสภาพร่างกายของคุณทักษิณเนี่ย
อืม
เออ
อืมอืม แต่ว่าช่วงระยะหลายวันที่ผ่านมานะก็เราจะเห็นว่ามีการให้ประกันตัวกับ
เลย
เพื่อนเพื่อนของบุ้งนะใช่ไหม
อ่าก็ให้ให้ประกันตัวมาแล้วก็อย่างสสลูกเกด
อืม อืม อืม
ที่ศาลตัดสินไปแล้วก็ยังยังสามารถประกันตัวออกมาสู้ในชั้นอุทธรณ์ได้สำหรับหนึ่งหนึ่งสอง
อืม แต่ว่าของเคสเคสของคุณทักษิณเนี่ยมันมีมันมีซ้อนกันอยู่กับเรื่องของความเป็นนักโทษอยู่ ใช่ไหมมันอาจจะเข้าเงื่อนตรงนั้นเข้าเงี่ยงตรงนั้นได้เหมือนกันอืม
ใช่ ใช่นี่แหละค่อนข้างน่าสนใจต้องมาลุ้นกันว่าคุณทักษิณเนี่ยที่พักโทษอยู่เนี่ย
อืม อืม
จะเข้าเงื่อนไขข้อสามของการพักโทษหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าเข้าเงื่อนไขนั้นเนี่ยคือต้องกลับเรือนจำทันที
อืมแล้วก็อันนี้ก็เป็นนัยยะอีกอันหนึ่งของการมาของอย่างที่เราพูดของอาจารย์วิษณุไปด้วย
ครับ
ว่าอาจารย์วิษณุมาเนี่ย ทางหนึ่งเขาก็มองว่าทำให้ ทำให้มันกลมกล่อม
มาเคลียร์ทาง
อ่ากลมกล่อมหรือเปล่าหรือว่าทางหนึ่งมาคุมอ่ามันก็มองได้หลายมิติเช่นกัน
อ่า ครับ ก็ก็มองว่ามาเคลียร์ทางก็ได้
อืม อืม
เพราะว่าตอนนั้นตอนที่คุณทักษิณกลับ อาจารย์วิษณุก็เคลียร์เคลียร์ทางมาตั้งแต่เป็นรองนายกฝ่ายกฎหมาย
อืม อืม อืม
กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรม ซึ่งตอนนั้นคุณสมศักดิ์เทพสุทินดู
อืม อืม
พรบ
ที่มันมีเรื่องของของระเบียบราชทัณฑ์ออกมา
และ พรบยุติธรรมก่อนอ่าแล้วก็ตามมาด้วยระเบียบราชทัณฑ์
อ่า อ่า อ่า
ก็มันก็อยู่ในยุคที่อาจารย์วิษณุเคลียร์ทางไว้ให้ทั้งหมด
ใช่ ใช่จนมาถึงวันที่ยี่สิบสองก่อนวันที่ยี่สิบสองไปเตรียมไปดูหน้างานไปอะไรใช่ไหมเออ
ใช่ นั่นแหละครับอืม
นั่นแหละ นั่นแหละก็เป็นภาพเชื่อมต่อกันนะครับอของเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะครับทั้งกรณีของอาจารย์วิษณุที่ปรากฏเข้ามาช่วยงานกับรัฐบาลเหมือนกับมาช่วยคุณเศรษฐาหรือเปล่าในขณะเดียวกันก็เกิดปรากฏการณ์ของกรณีของคุณทักษิณที่ถูกสั่งฟ้องนะฮะโดยอัยการคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็คดีพรบคอมนะครับซึ่งมันมีเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การที่ว่า
ครับ
โอกาสที่จะถูกควบคุมอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นกันในขณะเดียวกันอีกเงื่อนไขหนึ่งก็ถ้าหากว่า
ครับ
บอกว่ากลุ่มอนุรักษ์ยังคงต้องใช้บริการก็เป็นไปได้เช่นกันว่า
ครับ
มุมการเข้ามาของอาจารย์วิษณุเนี่ยอาจจะเป็นการทำให้ กลมกล่อมใช่ไหมกลมกล่อมแล้วดูมันดีขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องติดตามว่าตกลงว่านัยยะ
ก
ของสัญญาแล้วก็นัยยะของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเดินไปทางไหนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นการเมืองเป็นทอล์กสภานะครับสัปดาห์นี้ที่เราจะต้องจับตากันต่อไปนะครับเพราะว่ายังมีเงื่อนเวลายังมีอีกหลายคดีที่จะตามมาทั้งคดีของคุณเศรษฐาก็ดีคดีของก้าวไกลก็ดีที่จะตามมาด้วย
ครับ ก้าวไกลมาก่อน
อ่าก้าวไกลมาก่อนอีกไม่กี่วันใช่ไหม
มันก็จะเป็นตัวแปรอีกอย่างหนึ่งอืม
อืม ใช่
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นทอล์กสภาสัปดาห์นี้เราก็จะติดตามทอล์กสภาได้ทุก สัปดาห์นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ ก็เราจะติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงต่อไปครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ